สวัสดี FC ทุกทุกคนเนาะ ที่เขามารับชมช่องเซียนซาอุพาโชค รัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายแต่ว่าก็เลขตัวเก่านั่นล่ะแต่มาย้ำว่าเลขวิ่งรูดเฮาเนี่ย1กับ8 8กับ1เนี่ย มันต้องมาให้เห็นมื้ออื่นนี่ FC วิ่งรูดก็จะได้เงิน มีตัวกันหา3เลข2ตัวล่างนะ2ล่างบนนะ ตัวกันเลข3ตัว405แต่ว่าเซียนซาอุเน้นไป สอน4ไว้หั่น เลขระหว่าง4สุดเนี่ย59 58 81 91นี่ FC ถอดออกมาดู1 2 3 4 5 5ตัว มาผสมใหม่ก็ได้ เลขมันอยู่นี่ละ หรือมันสิเป็น991หรือว่า191หรือว่า918หรือว่า518ไม่รู้แต่มันอยู่นี่แต่ว่าเขียนเซลจับเท่านี้ เฮ็ดออกมาแล้วเลข3ตัวนั่น อันนี้เป็นโค้งสุดท้าย เซียนสูกับฟัน8ละ เน้น8พูดถึงว่าตัวเดียวเนาะเน้น8เลยวิ่งบนล่างรถ สี่วางในโค้งสุดท้าย บอก FC บอก FC เก่า FC ใหม่ ของ เซียนซาอุ คุณจุฬาลักษณ์ผ่องแผ้วหรือว่าคุณสุนี เนาะ FC ที่เฮาติดตามกันมา แต่ถ้าสมมติว่า บ่เห็นเลขเซียนซาอุทาง YouTube ให้ไปเบิ่งในช่องเลี้ยวเข้าไปในเพจเด้อ เพราะว่าเลขเซียนซาอุเดี๋ยวนี้มันจังได๋ล่ะ FC มันมีการขัดแย้งกันหลายทิศหลายทาง บางครั้งเฮาอาจจะอยากเลิก นะ ลองเข้าไปติดตาม ทางช่องเดียว ทาง เฟซทางเพจได้ FC เด้อ เข้าไปในเพจเขียนคำว่าเซียนซาอุนำโชคเซียนซาอุนำโชค มีอยู่ ก็วางลิงก์ไว้หันแล้วก็มี เซียนซาอุสิเปิดไลน์เข้ากลุ่ม เพราะว่าเลขนี่ มันถูกดึงดูดไปหลายโพดไหม สร้าง นี่บ่ได้ต้องออร่ามาเฮาสิปิด ทาง YouTube เพื่อความบ่ดึงดูดไปหลาย มาก็มาส่วนตัวรถ เลขเข้ามาแน่นอนเฮาบ่ได้ไปเลขเพิ่นมาลงมีแต่คนอื่นของเราไปลง เฮาบ่ได้สนใจเรื่องเลขผู้อื่นนะ เลขเฮาเฮ็ดได้อยู่แล้ว ไม่มีปัญหาถือซุมื้อเรื่องถูกกันนะ มื้อนี้ก็ฟันคักแล้วมื้อนี้ FC ตรงๆ ทุก บ่ว่าน้อยบ่ว่า หุ้น ทุก FC ก็เบิ่งไว้มื้ออื่นนี่ก็สิมี อันใดล่ะ หวยรัฐบาลเนาะนี่เนาะนี่เนาะมื้ออื่นนี่ มีออมสิน มีหลายๆหุ้นต้องของเซลมันหลายเด้ มันมีโปรแกรมหลายเด้ FC แต่พอเลขเฮามันหลาย บ่หวัดวันสิเฮ็ดบ่หวั่นสิลง เฮ็ดเฮาเฮ็ดก็ว่าบุกคักอยู่ดิ เป็นหลายๆเฮ็ดจนบ่ได้หลับได้นอน บ่มีบ่ขึ้นวิวเนาะ ก็บอก FC ไปก็ไป หลังหวยสุดนี้ออกเฮาก็อาจสิปิด บ่ลงทาง YouTube ลงอย่างอื่น เอาแคปหน้าจอ FC เลขรัฐบาลไทยเฮาก็ฟัน8ละให้ ฟัน8ปล่อยเป็นปลดล่างรถ หรือว่า FC ใส่81หรือ85 86ก็ว่าไป ฟัน8นี่ละ เม็ดเดียว8เลย8นี่ต้องไปใส่ขั้นบ่85ครับคือ84จังซี้หรือ89จังซี้ ไปโลด ใส่ไป ที่85 89ยังใส่ไปโลด FC แต่ว่า มันมีเลขอยู่3ตัวเด้ แต่มันสิมาอยู่ตัวเดียว สิบอก FC สิเว้าสู่ FC ฟัง หรือมันสิมานำกันให้จำไว้ดีๆ FC หรือมันสิมานำกันบ่3 4 7นะ3 4 7อันนี้บางครั้งมันสิมานำกัน2ตัวหรือ3ตัวหมู่1ตัวหลักหน่วยหลักสิบเด้ FC ตัวสำคัญนี่ คันมาสิมาล่างเด้4 7นี่ มาสิมาล่างหรือมันสิออก4 7 3 7ข้างล่างก็ไม่รู้แต่ว่า มันมีติดอยู่แล้วนะ เนี่ยเป็นยังค่อยเสียเจ้าค่อยกันไว้นี่53นี่53เอา43เอา7ไปใส่เลย43 73 37บอกกันไปซ้ำนี่แหละ437จะเริ่มเพราะว่ามา1ตัวหรือ2ตัวหลักหน่วยหลักสิบ ล่างใส่เป็นวันบนล่างแต่ว่าที่แน่ๆหรือสิเอา8ไปใส่แล้วก็ได้แต่เฮามีเลขเด่นเลขวิ่งอยู่แล้ว หรือ FC สิเอา8 1 6 7 2มาใส่กับ4 3 4 7เด้อ โอเคขอโชคดีนำกันทุกคนสวัสดีครับผม